นี่
ฮะ
ผีเขา
จู่ๆจู่ๆอาจารย์ป้อมก็ดึงก็ดึงแขน
จู่ๆอาจารย์ป้อมผีเขาครับพี่น้อง ฮะ
ฮะเป็นอะไรแกเป็นอะไร
เป็นอะไรอาจารย์ เบิ่งมายิกข่อย
เออเออเออเราเป็นอีหยัง
ฮะ เอา
อ๋อเราเป็นอีหยัง
นอน เป็นไรอาจารย์
อาจารย์ป้อม
ป้อม
อาจารย์ป้อม
นอนรับผีเขา
อาจารย์ป้อม
ยิกข่อยว่า
เออเบิ่งดูพุ่นน่ะ
เล็บฝังข่อยเลยประเทศนี้ เจ้า เอิ่นคน <laughs> มันแมนจริง
เราเป็นหยังอาจารย์ป้อม
อาจารย์
อาจารย์ป้อม
ตื่นไหม
อาจารย์ป้อมเอา
ยิกข่อย
อาจารย์ป้อม
อาจารย์
อ๋อพี่
อาจารย์ เอ้า
เอา ดูเบิ่งมึงแล้วมือบ่ปล่อยจาก Khon Surin TV เลยนะคะ
มือจะได้มาค้ำก่อน
เราเป็นหยังอาจารย์ป้อม
อาจารย์
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม
เอ้า ตายแล้วข่อย ยิกข่อยยางคักเลยบัดเทื่อนี้
หืมบ่ออกเลยบู๊อีหลีพุ่นน่ะ
อืม อืม
อาจารย์ป้อม
เล็บก็แหงเงาบัดเทื่อนี้ฝังเข้าไปในเนื้อข่อยเลย
หืม
นี่นอนละเมอนะ
แม่นบ่
นั่น
ฮะ
มายิกข่อยนี่เห็นบ่
โดนแล้วดินี่เอิ้นเราอีกอาจารย์ป้อม
ด้นละได้นี่
แกไม่สบายนะ
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม
อาจารย์ นอนยิกข่อยเลยนะเบิ่ง เล็บฝังเลยนั่น อาจารย์
อาจารย์ป้อม เอา
อืม
คุณหน้าที่เคิงเราดินี่
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ป้อม
ฝัน แกฝันร้าย
อาจารย์ป้อม อาจารย์ป้อม เอา เอาแกเป็นยังบ้านนี่ มือบ่ออกเลยบ่พี่คุณน่ะ
บ่ออก บ่ออกกันน่ะ
ลองแกะมึงดู
ยิกข่อยนะเอาแกะเบิ่งบ่เท่านี้
ลองแกะมึงดู
เออ
โอ้ยเล็บฝังเลยบ่เท่านี้
ปานใด
อ่ะรับให้รับเลยเด้อบ่เท่านี้เด้อ
แสดงว่าเราละเมอ
เอาให้รับไปนอนละเมอสนะบนหนึ่ง
งานศพไปงานศพอะ
อะไร อะไรนอนละเมอแล้วนี่ ว่า อาจารย์โอ้ย เป็นไรอาจารย์ ศูนย์ ศูนย์อาจารย์ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์โอ้ย ศูนย์นอนใต้เต็นท์นะครับ นอนอยู่ใต้เต็นท์ละเมอเมื่อสักครู่นี่ กำแขนผมจิก เอ้า ศูนย์อะไรเนาะไอ้เนาะ ศูนย์ ศูนย์อะไรเนี่ยเขาโอ้โอ้เหมือนโอ้
ก็เหมือน
เหมือน เหมือนตาเถอะ
ตา
อืม
เหมือนตาจันเถอะ
ตาจัน
ฮะ ตาจันใช่ไหม ไม่ใช่ ตาเซใช่ไหมตาเซไหม ตาเซไหมครับ
ยายนีบ่ะ
ตาเซ ไม่ใช่ไม่ใช่ตาจันไม่ใช่ตาเซ ฮะ โอ้ยตาอะไรครับ สีนะ ฮะยายบ่
ย้ายบอก
อะไร
เอาปะเอาสมุดปากกามาให้แก
ปากกาให้เขียนเอาปากกาให้เขียนเอาเขียนกระดาษกระดาษ
เอาเอาสมุดมาสมุดมา
กระดาษมาเร็ว จะเขียนให้ดู เออ ตาอะไรเนาะไม่ใช่ตา
ไม่ใช่ตาเซไม่ใช่ตาจัน
อ่าอ่าอ่าเขียนเขียนเขียนครับ
สี่นา
สี่นาข่อยเลยประเทศนี้ อะไรนี่ล่าง ล่างเก้าศูนย์ สองเจ็ด ล่างเก้าศูนย์กับสองเจ็ด เออ ออกแน่นอน ตัวอื่นไม่ตัวอื่นไม่ออกเหรอ จะออกตัวนี้ เลขจะออกตัวนี้ เก้าศูนย์กับสองเจ็ดนี้ใช่ไหม ครับ
สองเจ็ดอีกแล้วครับโอ้โห
สองเจ็ดละกิโลอ่ะ
เลขจะออกเก้าศูนย์กับสองเจ็ด ล่าง นอนอ๋อ โอ้นอนนี่ไม่จิกแขน
เออที่เมื่อกี้นี่
ที่ดึงแขนเนี่ย ครับ อีหยังอีกเนาะอีหยังเนี่ย ศูนย์ เก้า สองเจ็ด ศูนย์เก้าสองเจ็ด อ่า ครับ เลขจอกตัวนี้ ตีผมปึ้งเลยมันตีผมทำไมนี่ เออนอนละเมอ ครับ เลขจะออกตัวนี้ เก้าศูนย์สองเจ็ด เก้าศูนย์สองเจ็ดนอนฝันเมื่อกี้นี่นะ
เมื่อกี้อาจารย์ป้อมนอนฝันนอนนอนนอนละเมอนะครับ
อืม ครับ ครับอ๋ออ๋อให้ซื้อตัว
จิกแขนพี่สุรินทร์ไปครับ
ให้ซื้อตัวนี้ด้วย ครับ ให้ซื้อศูนย์เจ็ดด้วยอย่างนี้ใช่ไหม ศูนย์เก้าอ่ะศูนย์เก้า สองเจ็ด สองเจ็ด ศูนย์เก้าสองเจ็ด ครับ ตุ่มอ๋อ ครับ ครับครับ ครับ ครับ มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจแรงมั่นใจแรงโอ้โห
ฟัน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 พี่
มั่นใจแรง มั่นใจแรงเนาะ ครับ อืม
จาน
โอ้ยคือหายแห้งแต่คอยแล่น
จานฟันหรือยัง ฟันหรือยัง
ห่วย
ว่า
ข่อยสิอยู่ไกลเอ้า ข่อยสิอยู่ใกล้เจ้าใดบ่นี่
เอาเพิ่นเอาให้แล้วเพิ่นเอาเห็นบ้างว่าสาม
โอ้เอาให้เอาให้แล้วเอาไปซื้อเอา
สามศูนย์เจ็ดสามเจ็ดศูนย์น่ะเพิ่นก็เฮ็ด
บ่เฮ็ดแบบนี้
ที่ตีนาพี่ที่คือจังจะโชคเนาะ
โอ้ โอ้เออเออแต่ว่างวดนี่มันใจแห้งงวดตัวนี้
วันนี้เพิ่นจับคุ้มมาพี่สิลูกนี้แล้วก็คุ้มสุกให้
อ๋อเข้าใจแล้ว ครับเอาไปซื้อเอา
ให้เอาให้เอา
ให้เอาไปซื้อเอาเอาเลขนี้ไปปล่อยได้ โค้งสุดท้ายเออโอ้โหเอ้าอย่างครับอุ้ย
ขาดเด้อ
โอ้ยโอ้ยเสียอ๋ออ๋อโอ้ยสิจิ้มหน่วยตากันยังไงนอนนี่เนาะโอ้ยคือหายแห้งแท้
ตัวนี้ละเพิ่นว่า
หายแห้งแท้อีหยังปากก้านั่นปากก้าน่ะอะไร
โค้งสุดท้ายอาจารย์ป้อมนะครับ เก้าศูนย์กับสองเจ็ดครับล่าง
เอาไปเลยว่าซั่น
อ่า เอาไปบอกเขาให้เอาไปบอกเขาอ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับผมขออนุญาตลงคลิปนี้โคเป็นโค้งสุดท้ายเนาะว่าอาจารย์ป้อมให้เลขตัวนี้นะครับเก้าศูนย์กับสองเจ็ดเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนล่าสุดเปลี่ยนล่าสุดเนาะอาจารย์ป้อมเนาะเลขตัวนี้คือเลขล่าสุดเลยเนาะมั่นใจมั่นใจมากล่างล่างมั่นใจมากเลขล่างเก้าศูนย์กับ
แต่ว่าสามตัวบนก็ยังเหมือนเดิม
สองเจ็ด สามตัวบนเหมือนเดิมแต่ให้ตัวนี้เป็นตัวล่างเนาะครับครับอาจารย์โอเคออกแน่นอนงวดนี้ฟันธงโอ้โหอาจารย์ป้อมไปใส่อาจารย์ป้อมโอ้ไปใส่อีกน้อยนออาจารย์ป้อมไปอือเดี๋ยวตามอาจารย์ป้อมไปนะครับว่าจะไปทำอะไรอีกฮะมาอย่างจะนอนละเมอยิกเอาเอาโอ้เอาอีหยังนี่โอ้โหทุกคนมานี่ทุกคนมานี่ทุกคนเออฮะครับโอ้ประกาศอย่างดังเลยประเทศนี้เออเออเลขเด็ดอยู่นี่นี่เพื่อนว่าเลขเด็ดอยู่นี่นี่เออผ่ามาเออผ่ามาเอาเลขเด็ดครับโอ้โอ้ยทุกคนทุกคนเบิ่งเด้อเลขเด็ดเลขเด็ดอาจารย์ป้อมโอ้ยื่นประกาศเลยประเทศนี้โอ้โอ้ยื่นประกาศเลยครับโอ้เออโอ้น่ะมาสีใส่ผมอีกอีหยังอาจารย์
ไปยังยังอีก
มาสีมาสีใส่ผมอีกอย่างไอ้โอ้มาตีผมเพิ่นมาตีผมเพิ่นมาตีผม
พี่น้องให้ไปแล้วเจ้า
เออเอาเฉลยเฉลย
ไหนล่ะ เอา
เออเออเออ
เอา
เออเออ
เอา
เออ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 
โอ้ล่างนะครับ
ศูนย์กับสองเจ็ดเก้าศูนย์กับสองเจ็ดอาจารย์
เก้าศูนย์สองเจ็ดเด้อนะครับข้างล่างมาท่านอาจารย์ป้อมปล่อยวันนี้อยู่ที่ศาลเกษตรจันยายมี
เออ
จดจดจดนะครับเก้าศูนย์สองเจ็ดนะครับ
เขียนไว้เขียนไว้เก้าศูนย์สองเจ็ดครับจัดหนักจัดเต็ม
เก้าศูนย์สองเจ็ดนะครับ
เก้าศูนย์สองเจ็ดเก้าศูนย์สองเจ็ด
เอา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 ถ่ายเอาครับถ่าย
ครับ เอา เอาให้เบิ้งพี่น้องให้เบิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ่ายเอาเด้อถ่ายเอาเด้อ
ถ่ายเอาครับพี่น้องถ่ายเอาเร็วเร็วเร็วผ่าไทยผ่าไทย เอาเอาเร็วเร็วผ่าไทยผ่าไทยครับพี่น้องผ่าไทย
จะเข้าอาสมแล้ว
ผ่าไทยผ่าไทยครับ
นานๆจะได้ปล่อยตัวออกมาทีนึง
เร็วโอ้ย ระวังยืนตั้งกลางๆอาจารย์ ยืนกลางๆมันจะพลิกเออ
เจ้ายืนดีๆ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยลงบ่ได้ละประเทศนี้ขึ้นเราลงบ่ได้ละประเทศนี้เอาเอาขึ้นเราลงบ่ได้เรา
ห้องเด้อ
เออหูแล้ว ปาดสมัจะหายแห้งแสงงวดนี่ปาโอ้โห
อาจารย์ป้อมชี้หน้าเลยมาเนี่ย
เสีย
ไปทำอะไรไปทำอะไรอาจารย์เรา
บอกเลย
เอา
เพิ่นนอนละเมอเพิ่นหยิกผมยังมาผมไปนั่งไก่เพิ่นนอนละเมอหยิกนี่หยิกแขนมันจะว่านี่เห็นบ่นี่เลือดแตกเลยนี่
เอาตรวจตรวจแคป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 นะครับ
อุ้ยไปยิกแขน
สองศูนย์
นอนละเมอ
เฮ้ยผมแมนเก้าศูนย์สองเจ็ด
เก้าศูนย์กับสอง
อยู่แล้วบ่อาจารย์
อ๋อ อยู่แล้วบ่ตัวนี้ตัวนี้อยู่แล้ว
อยู่แล้วบ่
อยู่แล้วเอ๊บเอ๊บนอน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  นอนฝันแล้วไปหยิกแขนผมเออเพิ่นนอนเหรอเออเออเออนอนฝันแล้วมาหยิกแขนผม แล้วได้ตัวนี้เพิ่นนอนละเมอนอนละเมอ เออ ครับ
อวยทั้งนี้นะครับ
เมื่อยเบิดประเทศนี้เมื่อยเบิดอ้าวอ้าวทั้งนี้นี่นี่นี่เลขเพิ่นนี่
เอาเอาเอากุญแจล็อกไปยังเนี่ยเลขตัวนี้เอากุญแจล็อกไปยัง
ล็อกไว้ให้ยังอาจารย์
ไปยังล็อกไปยังตัวนี้ล็อกไปยัง ล็อกไปยัง ล็อกเลยบ่
เออ เออ
ล็อก
ครับครับหยิกแขนผมโอ้ยจะเป็นคักแม่นแน่ อืม อ่าโอเคครับพี่น้อง <laughs> มันจะหายแต่ Khon Surin TV แท้เดี๋ยวนี้ฮะ คือจะหายแท้ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วประเทศนี้ ไปแล้วไปแล้วอาจารย์ป้อมประกาศทั่วโลกประกาศทั่วโลกแล้ว ประกาศทั่วโลกแล้วว่าเลขสอกตัวนี้เลขสอกตัวนี้
ไปแปะเอาไว้แล้ว
อ่า อ่า อ๋อติดไว้แล้ว ตัวนี้มาใหม่มาใหม่ล่าสุดแล้วเออมาใหม่ล่าสุดแล้ว
นะครับถูกมา
มาใหม่มาล่าสุดแล้ว เอาถ้าออกงวดนี้จะทำไงวิ่งกระโดดน้ำนี่ไหมอาจารย์ กระโดดน้ำไหมอาจารย์ กระโดดน้ำไหม โอ้อาจารย์ดูแล้ว อืม เออ เออ
ถามดิถามถามที่กระโดดน้ำไหม
<laughs>
หาหยังหญิง
ถ้าออกงวดนี้จะกระโดดน้ำไหมกระโดดน้ำไหมถ้าออกงวดนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นแล้วเออ ลุ้น วันที่ เออ เออยึกแขนเออยึกแขน
นอนดีๆมายิงคอยคอยเสด็จขึ้น
นอน เออ
เห็นตัวน่ะนี่คอยเขียนอะไรเนี่ยเนี่ย
เออเออนี่นี่เบิ้งนี่นอน ยิกแขนจนว่าเลือดเลย
มาตรฐาน
เออเอออาจารย์
แม่มละหญิง
<laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ